สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Fighter นะฮะ วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีในด่าน Richville Street Food นะครับ โอเค เอ่อ quest ก็จะมีหลบหนีระหว่างการจับกลุ่มนะฮะ แล้วก็อ่า Ghost Event นะครับ หรือว่า เอ่อปรากฏตัวนะครับ ให้ผีปรากฏตัวหรือว่าหลอกใส่เรานะฮะ แล้วก็ค่าสติเอ่อค่าสติต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค ไป ไฟฉายนะครับ แล้วก็กล้องนะฮะ แล้วก็ อี เอ็ม เอฟ นะครับ โอเค ในคลิปนี้ผมสัญญาเลยว่า ผมจะไม่ลืม อี เอ็ม เอฟ แล้วก็จะไม่ลืมกล้องด้วยนะฮะ เออ โอเค ผมก็จะวางอของให้เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ โอเค มาเลย เอ้ย โอเค เก็บกุญแจไปได้สักทีอี โอ้ เจอตัวแล้วครับ มันอยู่ข้างหน้านี้เองนะฮะ สวย อี สาม นะทุกคน อ่า นี่ทุกคนจำไว้กล้องอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเอา Spirit Box นะครับ แล้วก็ กล้องวิดีโอแล้วก็ Dot Projector นะครับ เพราะเราจะทำการส่องผี นะครับ มาเลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ผีอยู่ข้างหน้าเลยนะฮะ อยู่ตรงโซฟาเลยนะครับ หน้าทีวีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู Ghost Orb กันนะครับ โอเค ไม่มี Ghost Orb นะ คุยเลยฮะ เคาะหน้าต่างครับ อยู่นี่อยู่นี่ ไม่ตอบฮะ เปิดไฟเองได้นะครับ ตัวนี้ก็เอ่อไม่ใช่แมนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตัด เอ่อเป็นงนะ ไม่ใช่แมนนะตัวนี้เพราะว่าเปิดไฟเองได้นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปเอาแท่ง ยู วี นะครับ เพราะว่าผีเพิ่งเอ่อ เคาะหน้าต่างไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาเลย เอาเกลือมาด้วยนะ เอ่อเทอร์โมมิเตอร์ Ghost Writing นะครับ สามอย่างนี้เอามาเลย มา เกมนี้อาจจะเร็วนะครับ เพราะว่าเราเจอผีเร็วไง อ่า เจอห้องผีเร็วอะไรประมาณนี้ครับ มีไหม fingerprint อู้ไม่มีครับทุกคน โอเค แล้ว freezing ล่ะ freezing เป็น สี่จุดศูนย์ นะฮะ สามจุดแปด ครับ สี่จุดสี่ ครับ เจ freezing ไอ้ fingerprint ไม่มีนะครับ freezing ก็ไม่เจอเหมือนกันนะนี่ โอเค Ghost Writing วางไว้นี่ครับ อ่า ตรงนี้กำลังพอดีเลย โอเคทุกคนเอ่อมุมกล้องเดี๋ยวจัดมุมกล้องไปหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ก็ โอเคแล้วอ่า เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวเรา อ่า เราจะไปหากระดูกก่อนนะครับตอนนี้ หากระดูกแล้วก็ เปิดเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ อ่า เดี๋ยวเราหาไปหนึ่ง อาจจะอยู่ใต้ดินหรือไม่ก็ลงรถนะครับ สองที่สองที่ โอเค ใต้ดิน ใต้ดินไม่มีครับ อ่า อยู่ลงรถ โอเค fingerprint ไม่มีครับ ตัดไปเลย Spirit Box ก็ไม่ตอบนะ แต่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องเช็คอีกทีนึงนะครับ โอเค เจอแล้วเบเกอร์อยู่นี่ ปึ๊บ โอเค อ่า เล่นของเล่นของ เปิดไฟเองได้ครับ สังเกตไหม อ่า ตัดแม่ได้เลยครับ ปึ๊บ อี สอง ครับ โอเค ปิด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  เดี๋ยวผมหากระดูกก่อนนะทุกคนตอนนี้ ปึ๊บสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมห้องนี้ โอ้ ไม่มีเลยครับ เงียบมากห้องนี้ น่าจะเป็นชั้นสองครับกระดูกนะ ชั้นสองชั้นสอง ชั้นสองแน่นอน เพราะว่าข้างล่างไม่เจอเลยนะ อ่า เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะครับ เช็คให้ทั่วเลย โอเค ห้องนี้ไม่มีครับ ห้องนี้เคลียร์ ห้องนี้เคลียร์ site site นี้เคลียร์แล้ว site นี้เคลียร์แล้ว โอเคนะ ห้องนะอุ้ยห้องน้ำโอเค สวย ถ่ายเลยครับ สวย โอเค ตอนนี้เรามีรูปสามรูปแล้วครับ โอเค ทีนี้เราจะมาหาหลักฐานกันต่อนะ เพราะว่าเรายังไม่เจอเลยตอนนี้ Fingerprint ไม่มี Spirit Box ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมจะเช็คอีกทีหนึ่งครับ โอเค ไฟกระพริบตรงนี้ เอ่อ ผมคิดว่า เอาไอ้นี่มาก็ดีนะ เอ่อ เอากางเขนมาก็ดีครับ เพราะว่าเผื่อเจอพวก Early Hunt ครับ อย่างเช่น Demon Thaye อย่างเงี้ย แล้วมันเป็น Insanity ด้วยอ่ะ คือแบบถ้าเจอสองตัวนี้คือเข้าปุ๊บก็ล่าปั๊บเลยครับ ผมจะบอกให้ คอร์สอันตราย ผมจะบอกให้ทุกคน เออ ยังไม่ได้ดู DOTS นี่หว่า มี DOTS หรือเปล่าเนี่ยฮะ โอเคครับ เราก็อาจจะต้องใช้เวลาสังเกตสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับ DOTS Projector แต่ Ghost Orb ไม่มีนะ อ่า Ghost Orb ผมไม่เจอนะครับ อ่า นิ่ง นิ่ง นิ่งจัดตัวนี้ แต่ผมก็ยังเช็คไม่ทั่วนะ ผมเช็คแค่บริเวณ อ่า เนี่ย หน้าทีวีนะครับ เอ้ยโยนของ เอ้ยเห็นนะ เห็นนะ เห็นนะ โอเค อ่า มาโยนของครับ ไอตัวนี้ ถ้าไม่มีฟิงก็ไม่ใช่ Mimic แล้ว Ghost Orb ก็ไม่เจอนะ อ่า อันนี้สาระไม่เอาสาหร่ายครับ ถามว่าทำไมไม่เอาสาหร่าย เดี๋ยวอร่อยฮะ เดี๋ยวอร่อย โอเคครับมาแล้ว เอ้ย ไฟกระพริบ โอเค ผมว่ามันไม่ได้ผมว่ามันอยู่แบบ เอ่อ โอ้โห โยนของเก่งมากครับตัวนี้ กางเขนเหรอวางลักษณะไหนแล้วกัน ผมคิดว่าเขา เอ่อ ไว้ กล้อง เอ้ยถ่ายทันสวย ตัวนี้ไม่ใช่ Phantom นะครับทุกคนแต่ว่ามันเป็น Vandal นะฮะ มันเป็น Vandal มันเป็น Specter มันเป็น Sheriff อ่ะผิดเกมแล้วฮัลโหล ผมคิดว่าเขาน่าจะอ่าโอเคผมจะเปลี่ยนมุมกล้องแล้วกันทุกคน ผมจะเปลี่ยนมุมกล้องเป็นแบบประมาณนี้แล้วกันครับ อ่า Ghost Orb ไม่มีนะ อ่ะผมจะวางมุมกล้องประมาณนี้อ่ะผมคิดว่ามันน่าจะแบบ ทั่วถึงอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวไปเอา DOTS เพิ่มก่อนเอาธูปมาด้วยครับตอนนี้ อืม โอเคอีเวนต์เรียบร้อยแล้วเนาะ รูปผีได้แล้ว ตอนนี้ยังไม่เจอหลักฐานเลยนะทุกคนสาระสาระ ตัวตึงตัวตึงไอตัวเนี้ยเป็นตัวตึงทุกคนก็เลยหาหลักฐานไม่เจอ เอา DOTS เอาดิเอาจริงๆ DOTS ตัวเดียวก็น่าจะเห็นแล้วนะ อ่ะผมผมไม่ต้องหยิบเพิ่มแล้ว คือตรงเนี้ยเห็นแน่นอน ถ้ามี DOTS นะยังไงก็เห็นเพราะว่าตำแหน่งที่ผมวางเนี่ยมันเป็นแบบตรงกลางบ้านเลยครับคือยังไงผีก็ผ่านถ้ามี DOTS อะนะ อืมถ้ามี DOTS อะยังไงก็ผ่าน อ้าวนิ่งจัดเลยครับ นิ่งจริงตัวนี้ เฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบเห็นเห็นไหมเห็นไหมขวามือเมื่อกี้ โคมไฟกระพริบนะครับเมื่อกี้ โอเค ไม่เห็น DOTS เลยนะ freezing อ่า spirit box อ่าเดี๋ยวเราจะเช็คอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันครับเอาแบบว่าให้แน่ใจเลยอะไรอย่างนี้เอาเกลือมาด้วยครับเพราะว่าเราจะ เอ่อเราจะปั๊มรูปนะครับ แล้วก็ test Wraith ด้วยนะแต่ผมคิดว่า เหยียบยังอ่ะ ผมโรยตรงนี้เพราะว่าผมต้องการปั๊มรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะโรยตรงนี้แล้วกัน หนึ่ง สองเนี่ยตรงนี้ไงมันก็เหยียบครับ ผมฟันธงเลย ถ้าผีเอ่อถ้าไม่ใช่ Wraith อะนะ จับประตูเหรอ บานไหน โอเคครับบานนี้ อี สอง นะฮะโอเค คุยสิ เอ่อปิดไฟโอเค ไม่ตอบอะ ไม่เลยครับ ไม่มี spirit box เหรอเพื่อน อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เฉดครับตัดไปเลย Wraith ก็ไม่ใช่นะตัวนี้ มาครับถ่ายเลยครับ Wraith ไม่ใช่ โอเค No evidence ก็ได้วะ เออนะ อ้าวปิดเบเกอร์วะโอเค โอ้ยสอง stack แล้วเหรอใจเย็นนะเพื่อน No evidence ก็ได้ครับเกมนี้อ่าหาไม่เจอก็ไม่ฝืนละ เพราะมันหลักฐานเดียวไง insanity อ่ะมันหลักฐานเดียวมัน อย่างคือผมว่าทุกคนน่าจะเคยเจอนะอย่างเช่น เล่น professional ใช่ไหม แต่ได้แค่สองหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย อ่า insanity ก็ไม่ต้องสืบอะหาไม่เจอเลยเกมนี้ แต่ผมก็ไม่สนใจหรอกเอาจริงๆแล้ว ก็ให้มันมา โอเค ผมก็ตัดแค่ fingerprint ออกนะครับ เอาเท่าที่รู้ตอนนี้อะนะ ตัดฟิงออกไปเลยเพราะมันไม่มีไง ก็จะเหลือผีประมาณนี้อะวิ่งเร็วมีอะไรบ้างทาเยดิวเจนโมลอยไลจูทวินเลเวนแนนอ่าประมาณนี้ประมาณนี้เอาแบบวิ่งเร็วนะ โอเคครับ stack น่าจะหมดอะ ปึ๊บโอเค เออเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะผมคิด ไปเอาธูปเพิ่มก่อนเอาสักสองธูปกำลังดีครับ แบบว่าจะได้ test รอบต่อไปได้อะไรแบบนี้ครับ โอเคเรียบร้อย ไม่ใช่ผมลืม อี เอ็ม เอฟ ห้าอีกเหรอผมเริ่มระแวงตัวเองแล้ว <laughs> เริ่มระแวงตัวเองแล้ว โอ้โหอีเวนต์บ่อยแล้วเราเนี่ย โอเค ไม่ใช่ผมจะลืม อี เอ็ม เอฟ ห้าอีกแล้วเหรอผมระแวงนะนี่ แต่แต่คลิปนี้ผมไม่ลืมกล้องแน่นอนทุกคนอ่าเรียบร้อย stack หมดแล้ว stack หมดแล้ว แต่มันจะล่าแล้วครับไอตัวนี้ อ่าแต่คลิปนี้ผมไม่ลืมกล้องนะเออธรรมดาที่ไหนล่ะ จะรู้อ่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะแอบก่อนนะเราจะยังไม่ smudge นะครับ เพราะว่าเพราะว่าเราต้องการฟัง speed ตอนนี้นะ อย่างเดียวเลย ตอนนี้ stack หมดแล้วนะครับ เหลือมานี่แหละ ยูเลโอนี้ ยูเลอ่ายูเลเอาไว้ตัวท้าย เฮ้ย เดินปกติครับ อ่า ทาเยไม่แน่ใจนะ ดิวเจนไม่ใช่ ต่ำกว่ายี่สิบห้าอย่างเนี่ยอุ้ยต่ำกว่ายี่สิบห้าแล้วโมลอยไม่ใช่ ไรจูไม่ใช่ เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมเสียงมันโยนของแปลกๆทวินไม่ใช่ สมาร์ทเลยแล้วกัน เฮ้ยโอนี้โอนี้โอเคผมรู้แล้วตัวอะไร โอเคครับตัวนี้เป็นโอนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปเลยฮะ ปึ๊บปึ๊บ มันเหยียบอยู่แล้วแหละ เหลือกี่รูปอ่ะสองรูป หนึ่ง สองโอเคครับทุกคนก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับเกมนี้นะฮะ โอเค รูปถ่ายครบนะครับผีเป็นโอนี้นะตัวนี้โอเคไปออกเลยดีกว่าครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ มันไม่เจอหลักฐานไงก็ตามนั้นแหละครับ <laughs> โอเค แต่คลิปนี้ผมไม่ลืม อี เอฟ ห้า แล้วก็ไม่ลืมกล้องนะฮะ <laughs> โอเค อ่าผีก็เป็นโอนินั่นเองนะครับผมนะ โอนิ Phantom โอนิ Vandal เอาไม่ใช่แล้วผิดเกมไปแล้วอีจะไปเกมนั้นตลอดเลย โอเคนะครับรูปถ่ายเก้าสิบดอลนะฮะเวลาที่ทำได้ก็จะเป็นสิบเอ็ดนาทีสี่สิบสามวินาทีนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะโอเค อีเวนต์ไปสามครั้งนะครับประมาณนี้แหละนะ ถามว่าทำไมเกมนี้เป็นโอนินะครับก็ตอนที่เขาล่านะครับอ่าเขาปรากฏตัวนานกว่าปกตินั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าอ่า ดูไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยก็ลองกรอกลับไปย้อนดูก็ได้นะครับตอนที่ผมกดตัว B แล้วก็เรียกเขามานะครับจะสังเกตว่า เขาจะไม่ค่อยหายตัวเขาจะแบบ ปรากฏตัวนานมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับตอนล่านะโอเค ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย